สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่แบบอยากจะเล่านะครับ จริงๆก็คือดึกมากตอนนี้ แล้วก็จริงๆวันนี้แวะเข้าไปใน Clubhouse นะครับ เข้าไปร้องเพลงในห้องสถานี ร้องเพลงเพราะแอนเพียนนะครับ ก็พอร้องเพลงเสร็จปุ๊บ มีคุณชินเข้าไปนั่งฟัง เพื่อนๆเข้าไปนั่งฟังกันก็ มีความรู้สึกว่าแบบ mood and tone แบบกำลังดีมากอะตอนนี้ก็อยากจะมาเล่านะครับ สิ่งที่จะเล่าจะเป็นเรื่องราวของข้าวของสีดำของตัวเองนะครับ สีดำเนี่ยถือว่าเป็นสี signature ของ MARTINPHU เลยนะครับ ตอนนี้นี่ก็เลยลองใส่นาฬิกานะครับ อันนี้เป็นนาฬิกาเครื่องคิดเลขนะครับ เพื่อนๆที่ติดตามกันมาก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมมีนาฬิกาเครื่องคิดเลขแบบนี้ครับ เป็นนาฬิกาทีม ลองย้อนไปฟังคลิปนั้นดูได้นะครับ ตั้งแต่ผมทำคลิปมานะ มีลูกพี่ลูกน้องผมก็คือพี่จอนเนี่ย พี่จอนบอกว่าเนี่ยคลิปนี้เป็นคลิปที่พี่ชอบ เพราะว่ามันเป็นนาฬิกาในวัยเด็ก ทุกวันนี้ผมยังใส่อยู่เลยครับเพื่อนๆ ใช่ไหมครับ แล้วก็ใส่กับ wristband จะใส่ข้างเดียวกันก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็น wristband ทีม ตอนที่เรายังไม่มี wristband เราก็มีนาฬิกานะครับ นี่ก็จะมีเรื่องราวอยู่ในคลิปก่อนหน้านั้น ทั้งหมดก็ยังเป็นสีดำอยู่ นะครับ แล้วก็เท่มาก ราคาไม่แพง จำไม่ได้ว่า แปดร้อย หรือ หนึ่งพัน บาทประมาณนี้ไม่เกิน แล้วต้องเป็นรุ่นนี้ด้วยนะ คือคลาสสิก โอ จี มากๆนะครับ ใส่แล้วก็จะ hip กระเป๋าใบนี้รีวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ในคลิปนี้จะมาให้ดูข้าวของสีดำที่ หลายๆคน request แล้วก็ถามถึง อย่างวันนี้ผมเจอพี่บิ๊กโทโร่นะครับที่ฟิตเนส สิ่งที่พี่บิ๊ก mention นะครับก็คือเป็นกางเกง underwear นะครับของ Under Armour เดี๋ยวจะเปิดให้ดูด้วยเช่นเดียวกัน ผม ของจะอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นเสื้อผ้าสีดำของผมเลยที่เป็นเซ็ตสีดำนำโชคนะครับ มีอะไรบ้างผมไม่ได้มีอยู่เยอะนะครับเพื่อนๆ แล้วบางคนอาจจะตกใจนะครับ อันดับแรกอันนี้คือกางเกงชั้นในของ Under Armour ที่ผมชอบมาก เราคิดว่าเป็น rare item เพราะว่าเขาเนี่ยจะเป็นสีดำ ความยาวนะครับสามนิ้วนะครับ แล้วคนก็แซวว่า สามนิ้วมันจะพอเหรอคุณจ๊อบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่าเนี่ยสามนิ้วเนี่ยกำลังดีเพื่อนๆ เวลาที่ อะไรมันผุบๆโผล่มาเนี่ยมันกำลังเซ็กซี่นะครับ นี่เนื้อผ้าคือดีมาก ความเหนียวความทนทานขอบยางนี่คือดีมาก เป็น best of the best ของกางเกงชั้นในสำหรับผู้ชายที่ต้องการออกกำลังกายนะ คือเน้นเรื่อง performance นะครับ ผมใส่เป็นไซส์ M นะครับ เอล สามสิบสี่ อันเนี้ยก็ได้มากล่องหนึ่งอยู่ที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท จะมีทั้งหมด สอง ตัวนะครับ ผมได้มา สอง กล่องก็คือได้มาทั้งหมด สี่ ตัว ของเก่ามีอยู่แล้วอีก สอง ตัวรวมเป็น หก ตัวนะครับ ก็ถือว่าครบจบเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ผมเองก็ยังมีซีรีส์เก่าๆของ Under Armour นะครับ อันนี้เป็นกางเกงชั้นในออกกำลังกายที่เป็น best performance ของผม ใส่แล้วมีความสุขมาก ออกกำลังกายเล่นขาทุกอย่างคือ work มากนะครับ แล้ว Under Armour ไม่ค่อยนำเข้าแบบ สาม นิ้ว เขาจะชอบนำเข้าแบบ หก นิ้ว ซึ่งพอใส่ปุ๊บแล้วมันจะดูตลกครับ แต่ว่ามันเหมาะสำหรับเขาเรียกว่าคนที่ต้นขาใหญ่หรือว่าไซส์ฝรั่งหรือว่าเล่นขาเยอะๆนะครับอันนี้เป็นชิ้นแรก ต่อไปก็จะเป็นกางเกงนะครับ จริงๆเนี่ยถือว่าเป็น best of purchase ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของผมเนาะ แต่ว่าในคลิปนั้นเนี่ยผมเลือกมาเป็นสีเทา ในคลิปนี้ผมเลือกมาเป็นสีดำนะครับ เพราะว่าเป็นใช้สีดำนำโชคนะครับ ก็ผมใส่เป็นไซส์ M เช่นเดียวกัน ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ของ <coughs> Uniqlo นะครับ basic มากๆนะครับ แล้วใช้งานดีมาก แห้งไว ซักง่ายนะครับ fitting เนี่ยพอดีกับขาของผม ผมเป็นคนที่หากางเกงขาสั้นยากมาก ลองทุกแบรนด์ครับ แต่ว่าใส่แล้วก็ไม่ค่อยรอด เพราะว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนที่ขาใหญ่ครับเพื่อนๆ คืออยากจะขาใหญ่นะครับ แล้วก็ใส่แล้วพยายามจะหากางเกงที่ใส่แล้วดูดีแล้วดูเต็ม ก็มาได้เป็นของ Uniqlo นะครับ ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากคือเขามีช่องนี้ ช่องนี้เวลาที่เข้าฟิตเนสใช่ไหมครับ สมมุติผมไปเล่นที่แลนด์มาร์คเขายังเป็นระบบกุญแจอยู่เพื่อนๆ พอเราใส่กุญแจเข้าไปข้างในแล้วมันชอบหล่น ถ้าเราเอาเข็มกลัดมาเกี่ยวกับกางเกงเกงก็พัง ช่องนี้เป็นซิปซ่อนนะครับ สามารถที่จะใส่ card หรือใส่กุญแจได้ แล้วก็จะวิ่งยก weight ออกกำลังกายซิทอัพ กุญแจหรือบัตรเนี่ย คือจะไม่หล่นออกมา ผมคิดว่าเป็น detail เล็กๆ ตรงนี้นะครับ ที่มัน work มากสำหรับกางเกงรุ่นนี้ของ Uniqlo แล้วก็มีกระเป๋า สอง ช่องนะครับ กางเกงเนี่ยจริงๆ ตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมด สาม ตัวเท่านั้นเองนะครับ ก็สลับใช้นะครับ ก็เรียบๆ clean clean ดีนะครับ ก็ชอบมากนะครับ เป็น best purchase ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ในปี สองพันยี่สิบสอง ก็ยังชอบอยู่นะครับ ตอนนี้มี มี สาม ตัวนะครับนี่แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นเสื้อที่ใช้ในการออกกำลังกายนะครับ ก็จะมีเสื้ออยู่แค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็น under เออไม่ใช่เป็น Uniqlo นะครับอีกตัวหนึ่งก็คือใส่วันนี้ก็ซักนะครับอ่ะเรามาดูตัวแรกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อสีดำนะครับของ ASICS นะครับ จริงๆเขาเป็นเสื้อวิ่ง ตัวนี้ผมใส่เป็นไซส์ M นะครับ ลดราคาเหลือประมาณ แปดร้อย กว่าบาทนะครับ นี่ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เป็นเหมือนเหมือนเสื้อวิ่งนะครับ นี่ ตัวที่สองนะครับ ก็จะเป็น Reebok นะครับนี่ก็จะมีตาโลโก้ของ Reebok แล้วก็จะมาเรียบๆแบบนี้ อันนี้ก็ลดราคานิดๆหน่อยๆนะครับเหลือประมาณ หกร้อย กว่าบาท นะครับ ตัวที่ สาม ตัวนี้ได้มาฟรี ตอนนั้นเคยไปงานเปิดตัว Under Armour Hover ครั้งแรกของ ของแบรนด์ Under Armour นะครับ นี่ได้มาฟรี นานมากตัวนี้ นะครับ ผมใส่เป็นไซส์ M ก็ชอบมากนะครับ อันนี้เป็นตัวที่ สาม นะ ตัวที่สี่อ่ะตัวที่สี่เนี่ยจะเป็น Uniqlo นะครับจำราคาไม่ได้ประมาณน่าจะ ห้าร้อยเก้าสิบมั้งครับ อันนี้ใส่เป็น L นะครับ อันนี้จะเป็นสีดำล้วนนะครับ ไม่ค่อยได้ใส่แต่ว่าจะมีติดบ้านเอาไว้นะครับ เผื่อบางครั้งเวลาที่เราจำเป็นต้องต้องใส่ เสื้อยืดสีดำแบบเรียบๆทั้งตัวนะครับ ก็มีตัวนี้ ก็มีหนึ่งนะครับ สอง สาม สี่อ่ะ อีกตัวหนึ่งอยู่ด้านนี้ เดี๋ยวผมขอเดินไปหยิบนิดนึงนะครับ หลังกล้องนะครับ ตัวนี้คือตัวที่เพิ่งใส่วันนี้นะครับ ก็เป็น Under Armour อีกเช่นเดียวกันนะครับ นี่ อันนี้ผมใส่เป็นเบอร์ M นะครับ ซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่ผมชอบมากนะครับ เพราะก็อยากให้ Under Armour นำกลับมาขายอีกครับ คืออยากซื้อเพิ่มแต่ว่าหาซื้อยากนะครับ อาจจะต้องไปตามเอาเหลืองเอาเลทเนี่ยครับ ผมก็pain point ของแบรนด์นะ เอามาพัฒนา ชีวิตของตัวเองเหมือนกันครับ <coughs> คือ Under Armour ถ้าเพื่อนๆเจอซีรีส์ไหนที่ชอบและใช่ เพื่อนๆก็ต้องซื้อเลยนะครับ Adidas ก็เหมือนกัน Nike ก็เหมือนกันนะครับ เขาไม่ค่อยมีเป็นแบบ permanent collection นะครับ ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าผมทำ wristband wristband ผมสีดำเนี่ยต้องเป็น permanent collection คือคนทำขาดทำหาย หรือจะซื้อเพิ่ม หรือจะซื้อให้แฟน หรือจะซื้อให้เพื่อนซื้อกันเป็นทีม คนต้องสามารถที่จะ ซื้อเพิ่มเติมได้ ส่วนสีเนี่ยอาจจะเป็น limited edition เป็น season ไป แต่ตัวที่เป็น permanent เนี่ยคือต้องมี เพราะ Martin Phu คือสีดำ ผมเองผมก็อยากจะได้แบบนี้ แต่ก็หาซื้อยากนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีพิกัดก็บอกด้วยนะครับ เป็นแบบนี้เลย แล้วก็เป็นไซส์ M นะครับ สีดำถ้าเจอที่ไหนบอกผมด้วย ก็ก็ชอบมากนะครับ จริงๆผมมีสีเทาเนี่ยสองตัวแล้วน้ำเงิน หนึ่งตัว เป็นซีรีส์ที่ผมคิดว่า fitting อ่ะดีที่สุดของเขาเลยนะครับ ดีกว่านี้ก็มีแต่ผมว่าเนี้ยกำลังดีนะครับ ชอบมาก ก็มีอยู่แค่ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ห้า ตัวนะครับ ที่เป็นสีดำสำหรับการออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ <coughs> ข้าวของทางด้านในกระเป๋านะ ผมก็เป็นสีดำหมดเลย เช่นร่มนะครับ ร่มก็เป็นสีดำถุงผ้าก็เป็นสีดำนะครับ power bank นะครับ อันนี้ก็เป็นสีดำนี่ของ Alpha X นะครับ อันนี้เป็นกระเป๋าเดี๋ยวจะไปใส่ไว้ในล็อกเกอร์ที่ฟิตเนสนะครับ เป็นกระเป๋าสำหรับไปแขวนในเวลาที่จะอาบน้ำครับ ใส่สบู่แชมพูนู่นนี่นั่นนะครับ ก็เป็นสีดำนะครับ แล้วก็มีอะไรล่ะพกอะไร ทีนี้ก็จะเป็นเป็นแมสนะครับ เป็นทิชชู่นะครับ ช่องนี้ก็จะเป็น wristband นะครับ อย่างวันนี้เจอพี่บิ๊กโทโร่นะครับ ก็ นี่ เห็นไหมฮะก็เป็น wristband สีดำแล้วก็เป็นสีพิเศษนะครับที่เป็นแบบเหมือนสี limited นะครับเป็นสีแทน แล้วก็ทางด้านหลัง ให้ดูนะครับนี่ก็จะมีสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับแล้วก็มีกุญแจนะครับแล้วก็ AirPods นะครับก็ไปซื้อเคสที่เป็นสีดำนี่ก็เคยรีวิวเอาไว้นานมากแล้วนะครับของยี่ห้อนี้ นะครับ นี่ แล้วก็ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ซื้อเพิ่มนะครับตัวนี้ใช้ดีมากนะครับ hook ก็เป็นสีดำถ้าอยากจะได้ลุคที่เป็นสีดำนะอ่าแล้วก็กระเป๋านะครับนี่ก็เป็นสีดำของ Carnival เก้าร้อยห้าสิบ นะครับเนี่ยครับก็จะเป็นเซตสีดำในปี สองพัน ยี่สิบสอง ของผมนะก็จะเป็นเซตออกกำลังกายจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่มีแค่เฉพาะเซตที่เป็นสีดำนะครับผมก็จะมีเป็นกางเกงของ Uniqlo ที่เป็นสีเทานะครับแล้วก็เป็นเสื้อ Uniqlo สีขาวนะครับแล้วก็จะมีเสื้อ Under Armour เนี่ยหลากหลายสีเลยนะครับที่ตัวเองสะสมไว้ก็จะเอามา match คราวนี้เวลา match มันก็จะง่ายมากครับเพื่อนๆก็คือว่าผมก็จะใส่เป็นรองเท้า สีดำหรือสีขาวถุงเท้าดำหรือถุงเท้าขาวกางเกงดำแล้วเสื้อจะเป็นสีอะไรก็ได้นะครับก็คือจบเลยก็ ง่ายๆนะครับถุงเท้าผมก็ใช้เป็น Under Armour ครึ่งครึ่งน่องกับ Nike ก็เป็นสีดำเช่นเดียวกันนะครับคราวนี้ถ้าเป็น Classic Menswear เดี๋ยวให้ดูนิดนึงผมก็ใช้เป็นกางเกงชั้นในของ Polo Ralph Lauren ครับ อันนี้ผมใส่เป็นไซส์ L นะนี่ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็ถ้า Classic Menswear ก็จะเปลี่ยนกางเกงชั้นในให้เข้ากับธีมถ้าเป็นสปอร์ตก็จะเปลี่ยนกางเกงชั้นในเนี่ย ให้เข้ากับธีมสปอร์ตเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นคนที่ลงทุนแล้วก็ใส่ใจใน detail แล้วก็รายละเอียดมากรวมไปจนถึงน้ำหอมนะครับจริงๆเนี่ยผมมีน้ำหอมมาเพิ่มอีกสองขวดเป็นของทาดานะครับ Perfumer นะครับกลิ่นนี้ชื่อว่ากลิ่น Pillow Talk นะครับก็จะให้ความรู้สึกที่ fresh นะครับเปิดใจชอบมากนะครับกลิ่นนี้ ก็จะเป็นกลิ่นหลักที่ผมเนี่ยเอาไว้สำหรับ ฉีดเสื้อผ้านะครับก่อนที่จะพับเก็บต่างๆเนี่ยครับผมก็ฉีดอย่างนี้เลย แล้วก็หอมครับ เราก็จะกลายเป็นคนที่แบบตัวหอมเสื้อผ้าของเราก็จะมีกลิ่นหอมนะครับ อันนี้ก็คือเป็นของที่ตัวเองชอบนะครับก็คือเป็นของดำนำโชคในปี สองพัน ยี่สิบสอง นะครับ คราวนี้นอกจาก เ เสื้อผ้าแล้วก็ underwear ที่ให้ดูมาอัปเดตกันในปีนี้นะครับ มูจิยังอยู่ไหมยังอยู่นะครับสำหรับเสื้อนะครับผมก็มีเป็น เขาเรียกอะไรเป็นสกินแคร์ ที่ไม่ได้ราคาแพงนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าชอบและใช้ดี อย่างแรกนะครับอันนี้อาจจะแพงนิดหนึ่งนะครับก็จะเป็น Aesop นะครับนี่ อย่างที่สองนะครับก็จะเป็น นี่นะครับโปรตุเกสนะครับ อันนี้ก็เป็นขวดใหม่นะครับ อย่างที่สามนะครับก็จะเป็นนี่ครับ นีเวียนะครับ คือซื้อที่ เซเว่น อีเลฟเว่น สี่สิบห้า บาทครับเพื่อนๆ คุมมันชุ่มชื้นกระจ่างใส work มาก มากกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับ นี่ตลับเล็กๆ เพื่อนๆลองใช้ดู คุมมันจริงๆนะครับ ก็ใช้โทนเนอร์ตามด้วยเซรั่มนะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวครีมแค่นี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการดูแลผิวแบบง่ายๆสำหรับตัวเองในปีนี้นะครับ แล้วก็คือถ้าเทียบประสิทธิภาพกับราคาที่จ่ายผมคิดว่ามันมันดีมากสำหรับหน้าผมนะ ผิวแต่ละคนเนี่ยต้องบอกก่อนว่าไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็น้ำหอมตอนนี้จริงๆผมค่อนข้างมีครบหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้ดีกว่า เป็นโรออน โรออนที่ใช้นะครับ นี่ไฮโซนิดนึงครับ เป็น Chanel นะครับ เป็น Allure นะครับ Homme Sport อันนี้ต้องขอบคุณคุณจูแห่งจูเลียต้านะครับ คุณจูเนี่ยส่งมาให้เป็นของขวัญปีใหม่นะครับ เข้าเซตกับแชมพูครีมอาบน้ำนะครับ เป็นของ Chanel ผมก็เลยแบบได้ใช้ของดีเลยนะครับ แล้วก็เป็นของที่MARTINPHUได้ใช้จริงๆ แล้วกลิ่นเนี่ยคือหอมมากนะครับเพื่อนๆ คือเข้ากับเซตนี้เลยนะครับ ก็แนะนำมากใครที่อยากจะได้แบบตัวเอ่อเป็น Deodorant Stick นะครับของ Chanel เนี่ยก็ดีมากนะครับ แล้วก็มีครีมอาบน้ำแล้วอาจจะใช้เป็นน้ำหอมของเขา แล้วก็เข้าฟิตเนสออกกำลังกายได้เลยนะครับ นี่มีอะไรอีกล่ะ หมดแล้ว นะ <coughs> ครับ ก็มีประมาณนี้ ถ้ามีที่ใช้อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็น Apple Watch นะครับ นี่ ก็จะเป็น Apple Watch นะครับ Apple Watch เนี่ยสิ่งที่ผมเบื่อที่สุดก็คือต้องเสียบชาร์จนะครับ หรือว่าบางครั้งที่ notification เขาเด้งอะไรประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเกิดผมว่าใส่เป็นเรือนนี้ครับ เป็น Casio ให้ดูหลังกล้องนะครับ ก็ <coughs> ไม่ต้องมานั่งชาร์จครับ บอกเวลาชัดเจนนะครับ น้ำหนักเบามาก ราคาย่อมเยา ใส่แล้วก็ดูแฟชั่น ดูเท่ เห็นไหมครับ นี่เพื่อนๆไปหาซื้อกันได้นะครับ ใครที่เพิ่งติดตามช่องนะครับ อาจจะไม่ได้ทันได้ดูคลิปนี้ เพื่อนๆพิมพ์คำว่า MARTINPHU เว้นวรรคนาฬิกา Casio เครื่องคิดเลข เดี๋ยวคลิปนี้จะเด้งขึ้นมานะครับ นี่หลายๆคนน่ะคุณเอกฤษดาก็มีนะ คุณหมอพัฒน์ก็มี คุณพินิจก็มีนะครับ คุณมิสเตอร์เรนก็น่าจะมีนะผมว่าทุกคนน่าจะมี เนี่ยครับ ก็เป็นเซตนะครับ ก็ตามสไตล์ของ MARTINPHU นะครับ Smart Sport Superior นะครับคำว่า Smart ก็คือสื่อถึง Classic Menswear นะครับ สื่อถึงงานอาชีพทั้ง part ที่สอนเป็นอาจารย์เป็นคุณครูนะครับ แล้วก็ part ที่ทำเอเจนซี่นะครับ part ที่จัดงานอีเวนต์ก็อยู่ในส่วนของ Smart Sport นี่ก็คือเหล่านี้ครับที่ผมเอามาให้เพื่อนๆดู ก็ยังเข้าฟิตเนสออกกำลังกายอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ยังชอบการออกกำลังกาย แล้วก็ Superior ก็คือถึงแม้ว่าทุกอย่างเนี่ยอาจจะไม่ได้ราคาแพง แต่ผมเลือกมาทุกชิ้นนะครับ เสื้อผ้าทุกตัวเพื่อนๆ <coughs> ผมเนี่ยเป็นคนที่ลอง fitting เนี่ย เยอะมาก คือถ้าฟิตไม่เข้ากับรูปร่างผมอะผมก็ไม่ซื้อ ถ้าผ้าใส่ไม่สบายผมก็ไม่ซื้อนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีอยู่แค่ประมาณ สี่ห้า ตัวแล้วก็ใส่ซ้ำๆวนๆอย่างเงี้ยครับ ซึ่งจริงๆส่วนใหญ่ก็จะใส่เป็น Under Armour ซะส่วนใหญ่นะครับ ผมก็ ก็เรียกว่าอะไรก็ภูมิใจ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความสุขมันไม่ได้อยู่ที่ จำนวนที่เราต้องมีมากอะว่าเราต้องมีกี่ชิ้น ถ้าเราเจอของที่ใช่แล้วอะเรามีไม่กี่ชิ้นอะ เขาก็สร้างความสุขให้กับเราได้ ได้ดีนะครับเพื่อนๆนะแล้วถ้าสมมุติว่าผมไปเจอแบบ <coughs> แบรนด์ไหนที่แบบราคาไม่ได้แพงแล้วผ้าเป็นประมาณเนี้ยผมก็อาจจะอยากสะสมเอาไว้อยู่ในคอลเลกชันสีดำของตัวเอง เอาไว้สำหรับใส่ออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่เฉพาะการใส่ออกกำลังกายอย่างเดียวนะครับ สามารถที่จะใส่อยู่บ้านทำงานบ้านนะครับ แล้วก็จริงๆอ่ะไปต่างจังหวัดหรือใส่นอนใส่อยู่ที่ห้องอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเนื้อผ้าเขาสบายมากนะครับ ถ้าเป็นของ เอ ซิก นี่อาจจะฟิตนิดนึงนะครับ อันนี้คือใส่แล้วดูกล้ามโตนะครับ เป็นเสื้อแบบเสื้อแนววิ่งนะครับ เราก็จะรู้ว่าตัวนี้ฟิตกว่าตัวนี้ตัวนี้เออเป็นแบบนี้แต่ทุกตัวค่อนข้างใส่สบาย แล้วก็ แทบจะไม่ต้องรีดนะครับ ซักเสร็จปุ๊บให้แห้งนะครับ แล้วก็ผมก็จะสเปรย์น้ำหอมลงไปนะครับ แล้วก็พับเก็บใส่ตู้ใส่ลิ้นชักนะครับ นี่ ก็เป็นชุดที่เป็น multifunction นะครับ ชุดเดียวนะครับ ใส่ออกกำลังกายได้ ใส่อยู่บ้านได้ ใส่ไปส่งของได้นะครับ นี่จบ นะครับ นี่ก็ใส่ไว้ในกระเป๋า ครับ ก็เป็นกิมมิคเอามาให้ดูนะครับ กระเป๋าใบนี้ก็ใช้ดีมากนะครับ จุของเยอะนะครับ นี่ก็เป็นของดำนำโชคในปีนี้ของผมนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยเคยทำคลิปของมูจิใช่ไหมครับ มูจิยังอยู่นะเพื่อนๆ เสื้อมูจิเนี่ยยังอยู่ทุกตัว ไม่ว่าจะเป็นสีดำนะครับ สี กรมท่า แล้วก็เป็นสีเทานะครับ อย่างเวลาที่ผมใส่สูทแล้วผมต้องการเสื้อทางด้านในเป็นใส่สบายๆสีดำอ่ะผมก็ layer ข้างในเป็นมูจินะครับ แต่ว่าเสื้อพวกนี้ที่เอามาให้ดูวันนี้จะเป็นในส่วนของออกกำลังกายซะส่วนใหญ่ หรือว่าใส่อยู่บ้าน ใส่ไปตลาดไปกินข้าวไปเซเว่นอะไรประมาณนี้ครับ ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกดีนะครับ ก็จะมีเป็นตัว outdoor นะครับที่เป็นตัวคาดเอว อีกหนึ่งใบนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นถ้าเป็นเป้ก็จะมีของ ของอะไรนะ ขอหยิบนิดนึงนะครับ อยู่ข้างๆ นี่ ของ Montbell นี่ นะ <coughs> ครับก็เป็นสีดำอีกเหมือนกันนะครับ ก็เป็นเป้ที่แบบขนาดเล็กๆนะครับเป็น compact มากๆนะครับถ้าเป้เป็นใบใหญ่ไปเลยก็จะเป็น Under Armour นะครับ นี่ก็มีอยู่ประมาณนี้ครับสำหรับ ของที่ไม่ได้เป็นแบรนด์เนมแล้วก็จริงๆเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะไป build collection ของตัวเองได้นะครับ ถูกกลางแพงเนี่ยผมว่าเราใส่ผสมได้สำคัญคือเราต้องเลือกของที่ใช่สำหรับเราแล้วก็มีความสุขกับการใช้ของเหล่านั้นเนี่ยซ้ำๆนะครับ พอของทุกชิ้นเนี่ยปล่อยความสุขให้เราซ้ำๆเราอยากจะใส่ บ่อยๆผมว่ามันทำให้เกิด value for money อ่ะเพื่อนๆพอเราใช้จนคุ้มนะ คือเราก็จะมีความรู้สึกไม่เสียดายสตังค์นะครับแล้วก็นี่แหละมันคือคุณค่าที่แท้ของของชิ้นนั้นแล้วของที่ไม่ได้ราคาแพงแต่เราเลือกให้มันดีและมีสไตล์เอามา mix and match พอมันมาอยู่รวมกันเนี่ยผมว่าจะได้ลุคที่ดูกลมกล่อมดู fashionable ดูชิคนะครับดูไม่ตะโกนจนเกินไปแต่ว่าดูเป็นคนที่เลือกมาแล้วอะว่าเออแม้กระทั่ง detail แม้กระทั่งแบบ underwear ของเขาน้ำหอมของเขาเอ่อกระเป๋าใบเล็กใบน้อยทุกอย่างนะครับเวลาที่คนสังเกตเราอะเขาสังเกตเราเวลาที่เราเผลอ ไม่ได้สังเกตเวลาที่เราไปยืนอยู่บนเวทีนะครับแต่ว่าเขาดูช่วงการเตรียมตัวเหมือนในฟิตเนสก็เหมือนกันนะครับผมว่ามันก็เป็นอะไรที่แบบว่าคนก็จะเห็นเราตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่ไม่ดีเราก็เราก็ไม่ใส่เราก็ใส่ของที่มันฟิตกับเราแล้วก็ ผมเนี่ยก็มีอยู่แค่นี้เองนะครับชีวิต MARTINPHU ไม่ได้มีเสื้อผ้าออกกำลังกายอะไรแบบเยอะมากมายขนาดนั้นนะครับถ้าเป็นคอลเลกชันที่เป็นสีดำนะเพื่อนๆก็มีอยู่แค่นี้หลังจากนั้นก็จะเป็นสีอื่นๆนะครับก็ เป็นคลิปที่อยากจะเล่าอยากจะมาพูดคุยต่อจาก คลิปที่รีวิวกระเป๋าใบนี้ไปนะครับเพราะว่าก็มีเพื่อนๆถามเกี่ยวกับเรื่องของ underwear ของเอ่อ Under Armour นะครับแล้วก็คอลเลกชันเสื้อผ้าสีดำก็ถือว่าเป็นการมาอัปเดตนะครับนี่ ก็นาฬิกาน่ารักมากนะครับ เข้ากันนะครับของมันต้องมีนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆยังไงเราเจอกันใหม่ใน คลิปต่อไปนะครับว่าจะเป็นเรื่องราวหรือเป็นคอนเทนต์อะไรแต่ว่าชอบมากเลยการทำคอนเทนต์แบบนี้มันสบายใจอ่ะคือไม่ต้องเตรียมสคริปต์อะไรมากมายอยากจะเล่าอะไรก็เล่านะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ายังไงอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆหลายๆคนติดตามตลอดแต่ว่าอาจจะไม่เคยกด subscribe ทุกการ subscribe อ่ะมันเป็นพลังใจกับคนทำช่อง YouTube มากๆครับเพื่อนๆสุดๆเลยฝากกดกันคนละหนึ่ง subscribe ใครที่กดแล้วก็ไปติดตามใน Instagram แอท MARTINPHU ได้นะครับสปอนเซอร์อยากจะเข้าติดต่องานให้ติดต่อที่คุณเจนะครับมี detail อยู่ใน description ทางด้านล่างนะครับหรือว่าใน Instagram ผมก็ได้นะครับขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมแล้วก็การติดตามครับแล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ